ยังไง เอ้ยดันน้ำเนี่ยเก่าหมดแล้วเปล่ามันเป็นดันใหม่แล้ว อุ้ยจ่อยจู19,000เลยว่ะจุดฟอส อุ้ยอาเดียนปะเนี่ย
เฮ้ยอาใจอะดิพี่
อาใจเหรอ
<laughs>
ได้มาดิใจดีอะครับ ใจดีรู้จักเปล่า
โหเฮีย พี่ทุบมันทีเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้มึงลองอยู่ damage ดูดิกูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
ทีละหมื่น
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับเกม Ragnarok Landverse Genesis เช่นเคยครับผม ซึ่งหลังจากปิด MA วันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ได้มีอัปเดตหลายอย่างเข้ามานะครับ โดยอยู่ภายใต้ธีม Anniversary 100 Day Server Genesis ครับผม ซึ่งไอ้กิจที่มันจี๊ดๆเนี่ยก็จะมี map ดันกิจใหม่นะครับที่เราเห็นอยู่นี่เลย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือตีบวกนะครับที่เป็นหมวกกับหอกนะ ซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยเอามาบ่อยและอารมณ์ประมาณว่าพอเราตีติดปุ๊บเนี่ยบวกเท่านี้เท่านี้เราจะเอาไปแลกของอย่างนู้นอย่างนี้ได้ ซึ่งของดีๆก็จะมีหินกล่องอะไรนะ Special Loot Box แล้วก็โอลิเทพ อีลูเทพ ประมาณนี้ครับ ซึ่งพอไอกิจนี้เข้ามาเนี่ย ผมว่า YGG ลุกเป็นไฟแน่เลย อีลูเม็ดละ 6 โอลิเม็ดละ 4 บาทเนี้ย อ่ะสำหรับดันกิจเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับ คล้ายๆดันน้ำที่เราเคยเล่นนั่นแหละ คือเข้ามารับ quest ตีมอนนู่นนี่นั่น แล้วก็เอามาฟาร์มปล่อย bot ได้นะครับ โดยดันนี้ก็จะมีแบบ normal mode แล้วก็ hard mode นะครับ ถ้าไหวแบบไหนก็ลองไปดู ส่วนคำถามที่ว่าฟาร์มแล้วได้อะไร มันคุ้มกับการที่เอาตัวไป bot เสียเวลาหาของไหม นี่ครับ ของมันจะมีทั้งแบบ normal หรือก็คือไม่มี VIP แล้วก็สำหรับ VIP โดยจะมีพวกกล่อง Armor Random Accessory Random ใบ AB ไข่ แล้วก็วิง 2 ชั่วโมง Small Mana อะไรพวกนี้ครับ คือเราเอามาปล่อยได้ตอน stamina หมด ก็ทำให้ซีเรียสอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราจะมาดู Highlight ต่อไปกันครับ นั่นก็คือกิจตีบวกนั่นเอง บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันครับ ไอเอา Other World Random 1เนี่ยเหรอพี่
เออ
เชี่ย
มึงตีของบวกสี่แล้วมึงแลกได้นะมันคุ้มกว่ามึงเห็นไหมอันบนอ่ะมึงตีหมวกบวกสี่แล้วมึงมาแลกมันจะได้สี่อันเว้ย
มันคืออะไรอะพี่อันเนี้ยไอ้บวก4อะ
ก็แกะกล่องมาแล้วมึงก็จะได้หมวกอันสี่ใบ
อ๋อ
ตีบวกสี่แลกมาดีกว่าเอาเอ็มซื้อแล้วก็ยัดอีลู
หมวก
แล้วก็ตีได้บวกหก
โหอีลูโอ้โหอีลู โอ้โห
อีลูมันควรละก้อนเท่าไหร่ไอ20,000นี่แพงไหมสองสองแปดเนี่ยหรือราคาได้ละ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยลดแตก
กูซื้อไม่ได้หนักเกิน ซื้อแล้วหรือเปล่า
บวก4แล้ว
เกือบแย่
เอ้าอ๋อ
มันบอกให้ตีทั้งหมดได้5อัน
ฮึบ
กูลงทุนเลย5อันเลยเดี๋ยว กูตี6 5อันอะแล้วเดี๋ยวกูแลกบึ้มเดียวเลย
ได้มาแล้ว
หินฟิกมาแน่อย่าแลกทีละเม็ด
ฮึบ 1 2 3 4อุ้ย อุ้ย แตก 1 2 3 4 5 6โอเค6แล้ว1
เฮ้ย6แล้วเหรอเก่งไปเปล่า
1 2เฮ้ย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  โอ้ยอีลูหมด1 2 3 4
มันไม่มีแตกแดงเหรอแชท
5
ทำไมกูไม่เคยหายไปเลยวะ มันมีหายไปนี่กูจำได้
4 5 6โอเคอีก1
เจ็ดแม่มึงง่ายยังไว้ใจ
อุ้ย
อุ้ยหายไปแล้วอันนึง
2 3 4โอ้ยเฮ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 ้ย4กลับมาก่อนกลับมาก่อน5 6โอเคมี3แล้วพี่
เจ็ดแม่ อีเหี้ย
ต้องเอาอีก2 ใช่ป่ะ
กูยังไม่ได้สักอันเลย มันแลกกันหมด5กล่องอ่ะมึงต้องมี5กล่องอ่ะ
อ๋อต้องมีหมวก5อัน
แป๊บนึงนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สู้ได้พี่ ยังไหว
เฮ้ยกูมีเกินแล้วว่ะโอเคกูโง่อีก ใส่เลย
30,000
มาหนึ่งก็เฮียแล้ว
29,500 14ไป
<laughs>
1
นับหนึ่งนับหนึ่ง
2 3 4 5อุ้ย3 4โอ้ย2เฮียมันตกรัวๆเลยวะ
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
4
โอ้ย
3
เฮ้ยอย่าเพิ่งอารมณ์เสียเพื่อน คุยกันดี
โอ้ยมันรัวลงรัวๆเลยว่ะพี่ดี้ชิบหายแล้ว5 6สวย ใบสุดท้ายใบสุดท้าย
แพงนะเนี่ยแพงมากเลย
1
95% กูแตกหลายรอบมากวันนี้
2 3 4 5โอ้โหแตก4
ใช่เหรอไม่ใช่โอลี่ริวถูกเหรอ
5โอ้โห
แพงแพง เป็นเท่าไหร่อ่ะ
4
6 บาท
อืม
มารอบนี้ขึ้น5ขึ้น6จบ
จะบอกนะว่าพี่เต้ยตีโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันแพง
5
ไม่ตียังไม่ตีเลยไอ้กิจกรรมตีบวกอ่ะ
6 สวย ผมได้ครบ5แล้วกดแรกเลยปะ
แม่ง แรกเลยแม่งดื้อจากของกูอันสุดท้ายเนี่ย
พี่จ่ายแลก
ฮึบ
ดื้อจัดเลย
อะไรอ่ะพี่เอาไปแลกอะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมตีไม่ดูเดี๋ยวผมตีไม่ดู
อินฟิก
แลกกล่องไอเนี่ยแลกกล่องไอ special loot box อะ
อืมมันมีโอกาสได้อะไร
0.1 นะพี่ เนี่ยแล้วผมจะเปิดได้ใน3 2 1ฮึบโอเคคิงเบิร์ด
แม่งแพงมากเลยว่ะ
ฮึบ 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 ไหนอะ
อุ้ย40%เฮียของมึงเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ย
ไหนอะพี่ดิ 0.1 อยู่ไหนอะ
มันซูม
โอ้โหดักควาย ตอนเข้าดิสมาเนี่ยโดนขายฝันซะดิบดีเลยบอกว่าให้มาตีบวกแล้วหาหินฟิก 0.1 ไอเราก็บ้าจี้ตามซะด้วยกดไปไม่ยั้งสรุปสุดท้ายไม่ได้ครับผมหลังจากที่แห้วคู่นะครับผมก็เลยไปลงดันซาร่ากับพี่ดีนะบรรยากาศมันเป็นไงรับชมรับฟังครับ
หวัง Margarita ไหนดูความแรงเพิ่มขึ้นหน่อยไหม ทำไมมันไม่เท่าไหร่เลยวะใจ
เอ้ยผม
เอาหมิ่นจัด
แรงแล้ว
หมิ่นจัด
ไอ้ใจกูซื้อคอร์สนี้มานะเว้ยคอร์สบนหัวกูอะติด ATK Upper มา24เหรียญเลยแบบติดออฟมาแล้วอะ แล้วทรงคอร์สกูแบบว่าดูไอ้นี่ไหม ดูน่ากลัวแล้วไหมดูแบบดูออร่าออกอะคอร์สกูอะ
โอ้
ดูดิ
เอาตรงๆเลยป่ะพี่
เห็นไหม เสี่ยวเหรอ
เออ
ปากดีเหรอไอ้สัตว์ มึงดูผมขาวเนี่ยกูละ King of Throne น่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยราชา
อะไรวะนะ
มึงดูดิ
เอ้ยต้องไป2 นาฬิกาปะ2 2 2 2 2ขวาบนถูกแล้วพี่ มึน
อ๋อแล้วสองนาฬิกามันคือขวาบนที่ไหนวะ
นี่ไงขวาบน
อ๋อเออวะกูจำเลข
ใช่ พี่โคตรแรงพี่สเปล32
ที่ธนูแดงนี่ไม่ตั้งราคาไม่ได้ตั้งราคาอื่นเลยใช่ไหม
โอ้ยขึ้นหมื่นแล้ว
ไอ้ตั้งก็คุยกันแล้วว่า20ไง ก็คุยกันแล้วอ่ะ
ไม่ผมโหลดนั้นมาไฟล์มาดูไงผมจะได้เอาแค่17ได้ดูที่มันเป็นแค่17อย่างเดียว
ไม่17บางทีมันเป็นชิ้นอื่นด้วยนะกูไม่มั่นใจเท่าไหร่
มันไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวนั่งดูทีละชิ้นก็ได้
โดนอะไรก็ตายปัญหาใหญ่ อุ้ยใจเกินไปเปล่าใจ วัดสุดว่ะ
เท่ไว้ก่อนพี่
ตัวนี้ไม่ได้เปิดมินเอฟเฟกต์ไว้หรอวะ
ดันน้ำมันหมดยังอะพี่
ยังเลย เฮ้ยดันน้ำเก่าหมดแล้วเปล่ามันเป็นดันใหม่แล้ว อุ้ยจ่อยจู19,000เลยว่ะติดฟอส อุ้ยอาเดียนปะเนี่ย
เฮ้ยอาใจอะดิพี่
อาใจเหรอ
<laughs> พี่ต่อยมันที
ไม่มีอาชู
โอ้ย
เออว่ะแต่กูซัดมันได้นี่หว่ากูเติบโตมาแล้วนี่หว่าไอ้ใจ
ไอ้การ์ดอะไรวะ
safety กูยืนวัดกับมัน
ได้พี่
กูเอง แป๊บนึงมึงหยุดก่อนดิมึงหยุดก่อนดิเดี๋ยวกูพาเข้ามุมให้ แป๊บนึงเดี๋ยวมึงเอา ไม่
7
เออ
7,000อะ
อันนี้ช่องนี้ช่องนี้ ได้มาดิใจดีอะครับ ใจดีรู้จักเปล่า
โอ้โหเฮีย พี่ทุบมันทีเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้มึงลองหยุด damage ดูดิ กูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
ทีละหมื่น
เฮียแรงสัตว์
ใจดีอะครับ ใจดีอะครับจริงๆกูต้องทำ macro มันจะถี่กว่านี้ อุ้ยถ้าไอรีนไฮเดอร์ตกนี่คือแบบ รู้เรื่อง
หลังจากลงดันทำภารกิจนู่นนี่นั่นเสร็จสับเนี่ยผมก็เอาตัว Rogue เนี่ยกลับมาปล่อย bot ที่ฮาปี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอัพ skill มั่วนะครับดันไปอัพ เบิ้ล10ทีเนี้ยไอ้ skill ก๊อป skill อ่ะผมเลยอัพไปแค่5แล้ว ASPD อ่ะมันไม่190ทีนี้เหล่ากูรู Rogue ทั้งหลายเนี่ยก็เลยแนะนำมาว่าให้ไป re skill แล้วก็เอาจำก๊อปเนี่ยอัพ10นะครับแล้วก็ไปจำ triple attack level 10มามันจะฟาร์มไวขึ้นและเนี่ยแหละครับแม่งโคตรไวเลยแบบ ห่างกัน 2-3 เท่าได้อ่ะก็นั่นแหละครับใครอยากจะหาเงิน M ฟาร์มของอะไรเงี้ย Rogue ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบ แม่งเก่งจริงๆของไม่ต้องเยอะมากก็เก่งแล้วครับดูดิโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยแค่คนละ sub คนละวิวคนละคอมเมนต์คนละไลค์เนี่ยก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วครับช่วงนี้ก็จะขยัน stream หน่อยครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดเนี่ยก็กดติดตามเอาไว้ด้วยครับแทบจะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วครับเล่น2เซิร์ฟแล้วต้องเอาสุดให้2เซิร์ฟเนี่ยไม่ถึงกับต้อง donate ก็ได้ครับแค่เข้ามาดูเนี่ยก็โอเคแล้วครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย